เอาละครับอยู่กับผมดีเจแซนราชสีห์นะครับกับร้านสบายดีชอปปุ๋ยยาหรือว่าหอจกรวมทรัพย์ ห้านะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงฝนตกนะครับผมอยู่โกดัง อ่าผมจะเกริ่นไว้นะครับในส่วนของการขาดสารอาหารในทุเรียนนะครับสารอาหารในทุเรียนมีหลากหลายสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตนะครับกลุ่มแรกที่ หลักๆเลยก็คืออ่าจะเป็นคาร์บอนตัวนี้เขามีแน่อากาศมี ออกซิเจน ไฮโดรเจน พวกนี้ก็มีในน้ำอยู่แล้วนะครับและก็สิ่งที่จำเป็นที่จะขาดบ่ได้ก็คือกลุ่มไนโตรเจนนะครับเป็นสารอาหารหลักไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับ พวกนี้ จะมี ความจำเป็นต่อการเจริญเติบโตนะครับแล้วก็ต่อมาธาตุรองนะครับก็จะเป็นกำมะถันแมกนีเซียม แล้วก็ แคลเซียมนะครับพวกนี้จะเป็นธาตุรองส่วนธาตุเสริมก็จะเป็น เหล็กทองแดงโมลิบดีนัมนิกเกิลโบรอน สังกะสีนะครับพวกนี้ก็จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการเจริญเติบโตของทุเรียนนะครับที่ผมบอกไปถ้าเกิดขาดแมกนีเซียมจะเป็นลักษณะไหนขอบใบจะซีด เนื้อใบจะเขียวแต่ว่าขอบใบตรงกลางใบตัวเส้นใบขอบใบจะซีดฉะนั้นนี่คือกลุ่มขาดสารแมกนีเซียม ฉะนั้นถ้าเกิดว่ากลุ่มขาดแคลเซียมยอดจะน้อยยอดจะ บ่พุ่ง ถ้าเกิดว่าขาดกำมะถันนะครับใบจะบ่เงา แต่ถ้าเกิดว่าขาดกลุ่มไนโตรเจนนี่รับรองใบบ่เขียวนะครับพอไปใส่มาใส่ไนโตรเจนหลากหลายกลุ่มนะครับเป็นรูปแบบของยูเรีย เป็นรูปแบบของแอมโมเนียมซัลเฟตหรือ ในรูปแบบ ที่เป็นสารองค์ประกอบของโปรตีนหลักๆก็คือกลุ่มไนโตรเจน ฉะนั้นฟอสฟอรัส โพแทสเซียมก็มีหลายๆรูปที่เอามาเฮ็ดเป็นปุ๋ยเคมีครับ ฉะนั้นฝากไว้นะครับพี่น้องท่านใดที่สงสัยว่าใบเหลืองใบซีดขอบใบไหม้เกิดจากการขาดโพแทสเซียมแมนบอแมนนะครับสังเกตได้ง่ายเราต้องเติมปุ๋ยให้สม่ำเสมอถ้าเกิดว่าขาดจะต้องใส่สารอาหารร่วม ฉีดพ่นทั้งใบถ้าเกิดว่าพวกนี้ เขาจะเศร้าภายในระยะเวลาแค่สี่สิบแปดชั่วโมงนะก็คือสองมื้อจะบ่บ่ลามต่อถ้าเกิดบ่ลามต่อ ก็แสดงว่าเกิดจากการขาดสารอาหาร ส่วนใหญ่จะเป็นแปลงที่ปลูกปาล์มมาก่อนปาล์มนี่กินสารอาหารหลายแห่งนะครับส่งหุ่งก็ใหญ่ แล้วก็ปลูกมันสำปะหลังมาก่อน แล้วก็ปลูกพืชซ้ำๆกันระยะเวลาโดนๆนะครับปลูกทุกปีมีการชะล้างของน้ำสูง ที่มันลาดชันนะครับ การสารอาหารก็จะหายเร็ว ฉะนั้น บ่ต้องวิตกกังวลหลายนะครับบางคนบอกว่าใบซีดเกิดเป็นเชื้อราบอ ถ้าเกิดว่าเกิดในช่วงหน้าแล้งฟันธงว่าน่าจะเป็นเกิดจากการขาดสารอาหารตัวใดตัวหนึ่งกลุ่มแมกนีเซียมกลุ่มไนโตรเจน แล้วก็ถ้าเกิดว่า ขาดประเภทใบบงเง่าใบบงงามขอบใบใหม่เร่งไปที่ โพแทสเซียม ฉะนั้นถ้าเกิดว่าขาดโพแทสเซียมใบก็สิบ่งามฉะนั้นถ้าเกิดว่าให้ปุ๋ย ที่หลายคนนิยมใส่ก็คือมีตัวกลางตัวหน้าตัวท้าย สามตัวแต่ว่าขาดเป็นแคลเซียมขาดเป็นกำมะถันแล้วก็ขาดเป็นแมกนีเซียม ถ้าก็ต้องเติมเข้าไปนำจะฉีดพ่นทั้งใบก็ได้หรือว่าฉีดผสมไปทั้งรากก็ได้หรือจะเป็นกลุ่มประเภทปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ผสมเพื่อปรับโครงสร้างดินแต่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ที่พี่น้องจะให้ ถ้าเกิดว่าเป็นรูปแบบของขี้งัวขี้ไก่ขี้หมูผมแนะนำ ให้ใช้ในช่วงของเอ่อเบิดฝนแล้วนะครับบางคนบอกว่าเอาเบิดฝนแล้วอย่างมันสิละทุเรียนต้องให้น้ำเบิดปีอย่าอย่าอย่าวิตกกังวลเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปให้น้ำฝนน้ำมัน เอ่อคำนวณบ่ได้มันมีตกส่ำใด บางมือนี่ตกหน่อยมืออื่นตกแห้ง บางเทื่อตกจนน้ำท่วมก็มีนะครับฉะนั้นถ้าเกิดเฮาให้ปุ๋ยอินทรีย์ จะให้ในช่วงของเดือนพฤศจิกาถ้าเกิดว่าเป็นภาคอีสานบ้านเฮาพฤศจิกาเบิดฝนเอาที่ว่าเบิดฝนยามใดอ่ะให้ได้เลยนะครับพฤศจิกาธันวามกรากุมภา ให้อยู่ประมาณส่ำนี้นะครับพฤศจิกาธันวามกรากุมภาให้ส่ำนี้ครับ มีนาเมษาอย่าอย่าไปให้เพราะว่าน่ะฝนมาแล้วถ้าเกิดฝนมาแล้วมีความเสี่ยง ถ้าเกิดว่าจะให้ให้เอาจังซี่ครับถ้าเกิดบางคนบอกว่างัวข่อยหลายหมูข่อยเต็มมาเยอะอยู่ข่อยเฮ็ดจังไดที่จะเอาขี้หมูไปใส่ประโยชน์ในสวนทุเรียนก็ได้สวนผลไม้ก็ได้ วิธีการก็คือเอาขี้หมูให้มันแห้ง ขี้งัวให้มันแห้งขี้ไก่ให้มันแห้งถ้าเป็นขี้ไก่บ้านบาดก็เอาถุงยางมาใส่นี่ครับถุงยางนั่นนี่ครับพี่น้องเดี๋ยวเวียนออกอ่ามันจะมีถุงยางใหญ่ๆนะครับเขาเย็บถุงยางขายมาใบละสิบบาท เอาถุงยางมาซุบขี้หมูแห้งแล้วก็มัดใส่โอ่งไว้ ขี้หมูแห้งขี้งัวแห้งขี้ไก่แห้งก็ได้บาดแล้วจากนั้นน้ำมันก็จะออกมาแช่ไปครึ่งเดียวเท่านั้นแหละครับ น้ำมันจะออกมาแดงจึ้งๆดำปื้อๆเลย บาดกับดึงถุงมาออก บาดแล้วจากนั้นก็เอาน้ำตัวนั้นครับไปหดอย่าใส่เนื้อมันเด็ดขาดเพราะว่าทุเรียนนี่กับด้วงบ่ถือกันครับ ถ้าเกิดว่าเขาใส่ ในเงามันด้วงมันไปกินขี้งัวแล้วขี้ไก่แล้วขี้หมูแล้วกินหยังต่อครับ กินฮากต่อฉะนั้นเขาต้องได้ฆ่าด้วงอีกรอบนึง ฉะนั้นมันยากครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าพี่น้องอยากได้สารอาหารก็เอาแต่น้ำนัวมันไปหด หดนอกทรงพุ่มใบดีสุดถ้าเกิดว่าหดในทรงพุ่มใบจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นเชื้อรา อ่ะง่ายๆเลยบางคนบอกว่าใส่ไตรโคเดอร์มาน้ำดีบอกดีครับใส่ไตรโคเดอร์มาน้ำดี อยู่ทางร้านขายบอกขายเด้อขายขายครับไตรโคเดอร์มานี่เป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเชื้อราชนิดดี ฉะนั้นถ้าเกิดว่าใส่ไปแล้วก็ อ่าใส่ได้ ดีนำเพราะว่าเขาจะอยู่ในดิน ตัวนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งวิธีการใส่ปุ๋ย และการขาดสารอาหารฉะนั้นฝากไว้เลยกันนะครับสำหรับใครที่ปลูกทุเรียนปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารทุกอย่าง และอยากจะโทรมาสอบถามหรือว่ากินการมาสอบถามจะเป็น ไอ ดี ไลน์ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ หก สอง เก้า ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด เจ็ด ถ้าเกิดเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม ห้า ศูนย์ หนึ่ง หจก.ร่วมทรัพย์ ห้านะครับร้านสบายดีชอปปุ๋ยยาเดี๋ยวช่วงต่อไป จะมาเว้า สาระตอนใด บอกสู่พี่น้องฟังอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กด subscribe คนที่เข้ามาฟังใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับบอกต่อแล้วก็แชร์ให้พี่น้องบ้านเฮาได้รู้จักแล้วกันเนาะวิธีการ เฮ็ดเกษตรเฮ็ดจังไดนะครับเอาเดี๋ยวพบกันในช่วงคลิปต่อไปครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับ